สวัสดีครับ มาพบกับเอกสารพัดจุดๆอีกแล้วครับ ก็วันนี้เดี๋ยวมาตรวจเช็คซ่อมนะครับลำโพงบลูทูธนะครับ เป็นของ บลูทูธที่ เสียบเมม USB วิทยุ แล้วก็เสียบไมค์ได้นะครับ อาการที่ได้รับแจ้งก็คือว่า ไฟเข้าเครื่องปกติการชาร์จปกติทุกอย่างนะครับ แต่ว่าไม่ดังนะฮะเนี่ยผมเสียบแฟลชไดรฟ์แล้วก็ ไม่มีเสียงอะไรตอบสนองนะครับนะครับ ไม่มีเสียงอะไรตอบสนองนะครับ แต่ไฟที่ตัวลำโพงติดนะครับ อันนี้ผมเปิดไว้นาน แล้วก็ไฟที่ลำโพงก็ยังติดอยู่แบบนี้นะครับ ก็แสดงว่า ไม่น่าที่ เป็นอะไรที่แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็สันนิษฐานนะครับ ตามที่เคยซ่อมมานะครับ ก็น่าจะเกิดจาก ไม่ IC power เสียก็ อาจจะเป็นที่ตัวลำโพงหรือว่าบอร์ดนะครับ มี 3 อย่างนะครับ อันนี้คือเป็นข้อสันนิษฐานนะครับ ก็เดี๋ยวมาแกะรื้อซ่อมครับ รุ่นนี้มี น็อตข้างหลัง 4 ตัวนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมเปิด น็อตครับ การซ่อมลำโพงบลูทูธก็มีหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อนะที่ผมได้ซ่อมแล้วก็โพสต์ไว้นะครับ เพื่อนๆก็ กลับเข้าไปดูได้นะครับ มีหลากหลายอาการนะครับ เนี่ยข้างในก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนครับ เห็นไหมครับ มี แบต หนึ่งก้อนนะครับ เล็กๆเสียบอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมา รื้อดูบอร์ดข้างในครับว่าอาการที่เขาไม่ติดนี้เกิดจากอะไรนะเพื่อนนะ ต้อง เช็ค ที่บอร์ดก่อนนะครับว่า เกิดจากอะไรนะครับ หลังจากนั้นก็จะ มาวัดว่า ตัว แผงตัว วงจรของเขาเนี่ยนะครับ ได้รับความเสียหายอะไรหรือเปล่านะ เบื้องต้นผมก็ดูด้วยตาเปล่าแล้วก็ไม่ได้มีอะไรนะตัวนี้เป็นสายวิทยุนะครับ เนี่ยเป็นสายวิทยุรับ AM FM นะครับ ตัวนี้เป็นส่วนของไฟนะครับ สายไฟที่มันแป๊บๆๆๆนะครับเพื่อนครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ชอบก็ดึงออกนะครับ บางคนไม่ชอบให้มี ไฟตรงนี้นะครับ ก็สามารถดึงออกได้ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะ เบื้องต้นก็จะเดี๋ยวจะเช็คแบตเตอรี่ก่อนเลยครับ ว่าแบตเขามีไฟ เต็มหรือเปล่านะครับ มีไฟแค่ไหนนะครับเนี่ยครับขั้วตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเช็คขั้ว ของไฟก่อนนะครับ เบื้องต้นนะครับ ก็ตั้งไปที่ DC 20 โวลต์นะครับเพื่อนครับ นี่ครับ เพราะว่ารุ่นใหม่ๆนะครับ IC เขา จะกินไฟอยู่ที่ประมาณ 3 โวลต์นะครับ ถ้าเกิด IC ถ้าเกิดแบตมันต่ำกว่า 3 โวลต์นะ IC ก็จะไม่ทำงานนะเพื่อนนะนี่ครับ ตัวนี้แบตดีนะครับ 3.8 3.9 นี่ถือว่าแบตค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะเพื่อนนะนี่ครับแสดงว่าแบตเตอรี่ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเพื่อนครับ ก็ ข้อสันนิษฐานที่เราสันนิษฐานไว้คือว่าแบตเตอรี่ ผ่านนะครับ เรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ก็ต่อไปนะครับ ผมจะมาวัดในเรื่องของ IC นะครับว่า ไฟที่จะมาเลี้ยงตรง IC power ตัวนี้ มีไฟเลี้ยงเท่าไหร่นะครับ ก็เปิดสวิตช์ครับ แล้วก็มาดูว่า ไฟที่เลี้ยง IC ตัวนี้มาครบหรือเปล่าครับ ก็จะประมาณ 3 โวลต์นะครับ ไฟที่เลี้ยง IC ตัวนี้ประมาณ 3 โวลต์ครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ก็ จับที่ขาหนึ่งนะครับ ที่ตัว IC ก็จะมีรอยเล็กๆ ตรงที่ขาหนึ่งนั้นเพื่อนนะให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ อันนี้มันเล็กมากนะผมต้อง ใส่แว่นนะครับไม่งั้นจะมองไม่เห็นนะครับ มิเตอร์ผมเป็นอะไรไม่รู้นะแบตมันอ่อนนิดนึงนะเพื่อนนะ มิเตอร์แบตอ่อนนิดนึงนะครับเดี๋ยวเซตมิเตอร์แป๊บนึงครับ เอาละครับเดี๋ยวมาวัดกันครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันจะ ไฟวิ่ง เลี้ยงตัว IC นี้เท่าไหร่นะครับนี่ครับ ก็ประมาณ 3 โวลต์นี่ครับมาเต็มเลยนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ ลำโพงบลูทูธรุ่นใหม่ๆมันจะไม่เหมือนพวกทรานซิสเตอร์รุ่นเก่านะเพื่อนนะพวกรุ่นเก่าๆสมัยก่อนนะครับ พวกนั้นคือว่า ถ่านอ่อนแค่ไหนมันก็จะยังดังอยู่นะเพื่อนนะ คือใช้พูดง่ายๆคือใช้จน ไฟหมดหยดสุดท้ายนะครับ มันก็จะเบาลงเบาลงนะ ตัวนี้ ถ้าเกิดไฟมันต่ำกว่า 3 โวลต์เมื่อไหร่ก็คือระบบจะตัดนะครับ ก็จะเหลือแค่ไฟ ที่เป็นหลอด LED กระพริบกระพริบเหมือนตอนแรกๆนะเพื่อนนะที่ผมสันนิษฐานไว้ว่าน่าจะเป็นบางทีอาจจะเป็นที่ IC power นะครับ ตัวนี้วัดแล้วนะครับ ในส่วนของ ที่2นะครับ ก็ผ่านนะครับ ในส่วนแรกก็คือเป็นแบตเรื่องของแบตเตอรี่นะ อันนี้ส่วนที่ 2 ก็คือว่า IC power ก็ผ่านเหมือนกันครับเพื่อนครับ ก็ต่อไปนะครับ เพื่อนๆหลายท่านก็อาจจะงงว่าเอ้มันทุกอย่างก็ผ่านแล้วทำไมมันไม่ดังนะครับนี่ครับ ก็ เดี๋ยวจะมาเช็คในส่วนของตัว ลำโพงนะเพื่อนนะต่อไปเป็นตัวของลำโพงนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่เสียบไมค์ได้นะครับ พอเสียบไมค์ได้แล้วมันจะคือร้องตะบี้ตะบันนะครับ เพราะว่าลำโพงมันเล็กนะครับ พอเสียบไมค์บางที อาจจะไปกินอะไรกันอย่างเงี้ยครับเนี่ยผมวัดที่ลำโพง ปรากฏว่าถ้าเกิดเราวัดในลักษณะอย่างนี้นะเพื่อนนะ เราไม่ได้ถอดขั้วนะตอนนี้ผมยังไม่ได้ถอดขั้วนะอันนี้ที่ผมวัดให้เพื่อนๆดูคือไม่ได้ถอดขั้วหมายว่าไม่ได้ถอดสาย ลำโพงออกจากบอร์ดนะครับ เห็นไหมครับว่าไม่ว่าจะสลับสายมิเตอร์ยังไงนะครับมิเตอร์ก็จะขึ้นนะครับเพื่อนๆนะ การวัดลำโพงที่ถูกต้องนะเวลาเพื่อนๆซ่อมงานนะครับนี่ครับให้ถอด ขั้วลำโพงนะครับ ออกจากตัวบอร์ดนะครับ ไม่งั้นตัว ค่าต่างๆที่อยู่ในแผงวงจรนะครับก็จะวิ่งลงมานะครับ ก็จะวิ่งลงมาตามสายนี่นะครับทำให้เราวัดเหมือน แทนที่เราจะรู้ค่า ของลำโพงโดยตรงนะครับมันก็จะเป็นพวกค่า C ค่า R อะไรต่างๆเนี่ยที่วิ่งลงมานะครับก็จะทำให้เหมือนวัดลำโพงไม่ขาดนะครับประมาณนี้ครับนี่เราวัดลำโพงตรงๆนะครับคอยดูนะครับ เพื่อนๆดูมิเตอร์นะครับ เห็นไหมครับ ไม่ขึ้น นะครับ นะ เพื่อนๆที่มีอาการแบบนี้นะ ต้องถอดสายลำโพงวัดเท่านั้นนะครับเห็นไหมครับตอนนี้ ลำโพงขาดเพื่อนครับเนี่ยครับ วอยขาดเรียบร้อยนะเพื่อนนะเราเจอปัญหาแล้วครับเพื่อนครับ ก็เบื้องต้นนะครับเดี๋ยวผมจะ เสียบสายไว้ก่อนนะแล้วก็จะ ถอดขั้วที่ลำโพงนะครับ เพื่อที่จะ ลองไปเอาลำโพงตัวอื่นมา ลองดูนะเพื่อนนะ ว่ามันเป็นที่อะไรนะเพื่อนนะ ก็ถอดที่ขั้วตรงนี้แล้วครับเพื่อที่จะได้เชื่อม สายใส่ตัวลำโพงตัวใหม่นะเพื่อนนะนี่ครับ ก็ลำโพงก็สายก็ จำผิดก็ไม่เป็นไรครับ ก็ใส่เข้าไปบวกลบก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมายนะเพื่อนนะแต่จะให้ดีก็ บวกลบเราก็จับนิดนึงสายก็เขาจะมีลายให้อยู่แล้วนะครับในส่วนของ ขั้วบวกของลำโพงนะครับ ต้องไปหาลำโพงไซส์ขนาดนี้นะครับตัวนี้น่าจะประมาณ 2-3 โอห์มนะประมาณนี้เพื่อนนะครับ โหหน้าจอ เขาเป็นรอยนะบุบลงไปนะ อันนี้น่าจะเกิดจาก ขนส่งอะไรมาหรือเปล่านะตัวนี้ผมยังไม่ได้ เดี๋ยวปรับปรุงให้ครับ นะครับ โอเคครับเหมือนเดิมแล้ว <laughs> อีกอาจจะกระแทกนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาลำโพงมาเทสนิดนึงนะครับว่า บอร์ดเขายังทำงานดีอยู่หรือเปล่านะครับว่า ใส่ลำโพงตัวใหม่แล้วจะมีเสียงออกมายังไงนะเพื่อนนะนี่ครับผมก็ได้ลำโพงในลักษณะอย่างนี้ออกมานะครับ ของผมจะเป็น ลำโพงที่มี แม่เหล็กให้ สองตัวนะพูดง่ายๆนะครับตัวนี้ผมวัดเห็นไหมครับว่าตัวนี้คือตัวเสียนะเพื่อนนะวัดจะไม่ขึ้นค่านะครับอันนี้คือตัวดีครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับว่าวอยเขาวิ่งถึงกันนะครับนี่ครับ ตัวใหม่นี่คือจะออกซอฟต์นิดนึงนะเพื่อนนะอาจจะไม่แหลมเปี๊ยดเหมือนเขาครับ ก็เดี๋ยวเชื่อมนะครับเพื่อนๆครับ เชื่อมแล้วเราก็จะ มา ลองเสียงกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ใส่เข้าไปเข้าบล็อกพอดีครับ รูปทรงก็ได้กันพอดีเลยนะครับ เนี่ยก็บวกลบนะครับ ใส่ให้ตรงก็ดีครับ ตอนนี้ผมก็ ใส่บวกลบให้ตรงค่าเขาครับ ผมลองสลับแล้ว ก็ไม่ได้มีผลอะไรนะครับ เสียงก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันนะ สำหรับ ลำโพงนะ แต่อย่างอื่นไม่ได้นะเพื่อนนะ ต้องดูให้ดีครับ แต่จะให้ดีก็ใส่ให้ตรงแค่นั้นเองครับ เนี่ยเชื่อมสายเดี๋ยวเราจะลองเทสกันครับว่า เป็นที่ลำโพงจริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเราไล่ทีละ step ทีละ step นะครับผมแม่เหล็กเข้าแรงกันเพื่อนนะตัวนี้แม่เหล็ก2ตัวครับ พอหัวแรงผมเข้าไปใกล้ๆแล้วมันดูดเลยครับ ดูดหัวแรงเลยครับทำให้เชื่อมลำบากครับ ไม่เหมือนตัวแรกนะครับ ตัวเดิมๆของเขามาแม่เหล็กไม่ค่อยแรงครับ อย่างที่ผมบอกว่าตัวนี้จะไม่ออกแหลมเปี้ยครับ จะออกเป็นแนว soft ๆหน่อยครับ นี่ครับ เนี่ยมีไฟ รุ่นนี้จะไม่มีเสียงอะไรบอกนะเพื่อนนะ เดี๋ยวผมจะลอง แฟลชไดรฟ์เสียบให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าตัวนี้ไม่มีเสียงตอบรับนะครับ เป็นแค่ไฟขึ้นมาแป๊บนึงนะครับ เนี่ย ก็แสดงว่าเป็นที่ลำโพงนั้นเพื่อนนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับเพื่อนครับเนี่ย ใช้ได้ครับ เดี๋ยวผมดูว่าเพิ่มเสียงลดเสียงตรงไหนนะครับ จะได้ปรับโหมดถูกนะครับ เนี่ยเสียงใช้ได้เลยครับ ตัวนี้คือจะเสียง ดีกว่าตัวเดิมของเขานะครับ ที่มากับเครื่องนะครับ ตัวเดิมของเขาจะออกเป็นแหลมๆนะเพื่อนนะ เนี่ยถือว่าโอเคเลยครับนะผมถอด นี่แหละครับ
FM mode.
นี่ครับเพื่อนๆครับ บอร์ดเขาถือว่า โอเคเลยนะเพื่อนนะเดี๋ยวผมจะ ลองถอดตรงนี้แล้วเอา ลำโพง ใหญ่ๆนะครับ มาใส่ลองดูนะครับว่า พอใส่ลำโพงดอกใหญ่ๆแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ลำโพงตรงนี้ดูนะเพื่อนนะเดี๋ยวผม ตัวนี้ก็เพิ่งจะได้มาเหมือนกันนะเดี๋ยวผมวัดดูก่อนว่าผ่านหรือเปล่านะครับ ปรากฏว่า ไม่ผ่านครับ เห็นครับว่าตัวนี้ วอยขาดเหมือนกันครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปหาตัว อื่นมาใส่ครับก็ได้เป็นอีกตัวหนึ่งครับมาใส่นะเป็นสเปคเท่ากันครับ แต่ว่าเป็นดอกใหญ่กว่าครับ ก็เดี๋ยวจะมาลองครับว่า จะเป็นยังไงนะเพื่อนนะ ขออนุญาตเชื่อมสายแป๊บนึงครับ อันนี้ครับ สำหรับการซ่อมลำโพงบลูทูธนะตอนนี้กำลังเทสว่า ค่าของเสียงเขานะครับ เวลาเอามาขับดอกใหญ่ๆนี่จะเป็นยังไงนะเพื่อนนะ เดี๋ยวมาฟังกันครับ ลองดูนะครับ
Play by USB drive.
นี่ครับ ดังนะครับ โอ้โห ดังแรงเลยทีเดียวครับเพื่อนครับ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ ถ้าเกิด body มันใส่กันได้เนี่ยอยากจะใส่ดอกใหญ่ๆเลยนะครับ เพราะว่าบอร์ดเขา ใส่แล้วมันโอเคเลยครับเพื่อนครับ เดี๋ยวผม ลดเสียงนิดนึงครับ
FM mode.
ผมก็กดผิดกดถูกนะเพื่อนนะ โอเคไม่เป็นไรครับ ดังดีทีเดียวครับเพื่อนครับ อันนี้ผมพักเสียงไว้นะครับ เดี๋ยวคุยกันไม่รู้เรื่องครับ นี่นะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ บอร์ดเล็กแต่ว่า ขยายลำโพงใหญ่ขนาดนี้ได้ ถือว่าโอเคเลยครับเพื่อนครับนะครับ แหมถ้าเกิด body หรือว่าตัวของเขานะครับ ใส่ดอกตัวนี้ได้นะ ถือว่าดีแล้วครับ ตอบโจทย์เลยทีเดียวนะครับ เสียงเขาขับไม่มีตกเลยนะเพื่อนนะ นะครับ ใช้ได้เลยครับ ก็ใส่ไม่ได้เราก็ต้องเอาสเปคเดิมนะครับ ไซส์ขนาดเดิมเขามาใส่นะเพื่อนนะ ตัวนี้ก็เอาไว้ เป็นอะไร ต่อไปนะครับ เห็นไหมครับว่า ดอกใหญ่ต่างกันเยอะครับ แต่ว่าก็ ใส่แล้วก็ขับได้แล้วก็ดังแรงกว่าเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมก็จะใส่ดอกเดิมครับนะครับ ตัวนี้ก็เสียงก็โอเคแล้วครับ เพราะว่าเขา แม่เหล็กผม ใหญ่กว่านะครับ ใหญ่กว่าตัวเดิมนะครับ ก็ใส่กลับเข้าไปครับ เมื่อกี้เป็นการเทสเล่นๆเฉยๆครับเพื่อนครับว่า ตัว บอร์ดเล็กๆแค่นี้จะขับได้แค่ไหนนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ขับดอกใหญ่ๆได้นะครับเพื่อนครับ เผื่อเพื่อนๆอาจจะ เจอมือสองหรือว่าอาจจะเอามาโมเงี้ยก็คือขับได้นะครับเรามาเปิดอีกทีนึงครับ
Play by USB drive.
นี่ฮะ นี่คือตัวนี้อาจจะ soft หน่อยนะเพื่อนนะ อาจจะเสียง soft นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงตรงไหนเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับเพื่อนนะ เดี๋ยวผมรีเสียงแป๊บนึงครับ นะครับ โหมดการทำงานต่างๆนี่ว่าโอเคแล้วครับเพื่อนครับ นะครับ ถือว่าโอเคหมดแล้วครับ เนี่ยอันนี้ผม ลองเพิ่มเสียงนิดนึงนะ โอเคครับ ถือว่าโอเคครับ ผ่านครับ ก็ ประกอบแค่นั้นเองครับเพื่อนๆครับนี่ครับ ลายวงจรของเขารู้สึกจะ น่าจะมีความชื้นนะเดี๋ยวผมก็จะ ล้างบอร์ดให้เขาในหนึ่งนะเพื่อนๆนะตรงจุดนี้นะครับเนี่ยมีคราบสกปรกนิดนึงนะครับ ไหนๆก็แกะแล้วครับ แล้วก็จะล้างบอร์ดให้ครับนะครับเป็นเหมือนพวกคราบขี้เกลือนะครับ โดนความชื้นอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะเพื่อนนะ ก็เสียบ สายไฟสายแบตเตอรี่อะไรให้ตรงครับแล้วก็เสียบจะมีร่องของเขาเนี่ยเพื่อนนะ ร่องสองร่องครับเราก็เสียบให้ตรงครับ จัด step ให้ดีครับ นี่ครับ แหมเข้าร่องกันพอดีเลยเพื่อนนะ ตรงรุ่นกันพอดีผมก็มีเหลืออยู่ตัวเดียวพอดีเลยนะตัวนี้ครับถือว่าตรงรุ่นกันพอดีครับ คือไซส์ลักษณะนะครับไม่ว่าจะเป็นรูน็อตอะไรต่างๆเข้ากันได้พอดีเลยนะครับ เนี่ยตัวนี้แม่เหล็กมันใหญ่ไหมเวลาผมเชื่อมจะ ลำบากนิดนึงเห็นไหมแม่เหล็กมันแรงนะครับ จะไม่เหมือนตัวเดิมครับ ตัวเดิมเขาแม่เหล็ก เล็กนะครับ ตัวนี้ก็อาจใช้กำลังขับที่ เยอะหน่อยนั่นเพื่อนนะ แต่เสียงเขาก็จะซอฟต์นุ่มลงนะครับไม่ออกแหลมนะครับตัวนี้ ก็เดี๋ยวยึดน็อตครับ สำหรับการซ่อมลำโพงบลูทูธนะครับมีหลากหลายรุ่นหลากหลายอาการนะที่ผมซ่อมไว้เพื่อนๆก็ลอง กลับเข้าไปดูนะครับ ติดปัญหาอะไรก็ คอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังได้ครับ เนี่ยผมก็ประกอบทุกอย่างเสร็จครับ พร้อมจะ ส่งงานนะครับ นี่ครับ เสร็จหมดแล้วนะครับเปิดแรงๆอัดไปแรงๆได้เลยครับสำหรับตัวนี้นะ นี่ครับ เห็นไหมครับ ฟืนไฟอะไรติดทุกอย่างครับเดี๋ยวเรามาเทสกันครับ อ้าวครับผม ผมจะลองเร่งเสียง นะครับ ถือว่าโอเคเลยครับ นะฮะ เล็กๆกระทัดรัดครับแต่เสียงดีนะครับเพื่อนนะครับ เสร็จครับพร้อมส่งงานนะครับเพื่อนก็ ลองทำตามดูนะครับ บางที การวัดลำโพงนะครับเน้นย้ำนะครับเพื่อนๆบางทีอาจจะหลงทางนะครับการวัดลำโพงอย่าลืมถอดสายลำโพงแล้วก็วัดนะครับตัวนี้นะครับ ไม่งั้นเราจะไม่รู้เลยครับว่า ลำโพงเสียหรือไม่เสียยังไงนะครับเดี๋ยวจะหลงทางนะเพื่อนนะ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับ FC และเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็อย่าลืมครับ ชอบก็กดถูกใจกด Subscribe กดติดตามช่องนะครับของเอกสารพัดจุดๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ คลิปดีๆมีอีกเยอะครับในช่องครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ